คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ AM 1575 กิโลเฮิรตซ์สรานรมเรดิโอ วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับดิฉันยุวดีเมฆศิริวิทย์นะคะกับรายการ TICA พัฒนาทั่วโลกค่ะรายการที่จะพาทุกๆท่านค่ะไปทำความรู้จักและคุ้นเคยกับบทบาทการทำงานของกรมความร่วมมือระหว่างประเทศนะคะหรือ Thailand International Cooperation Agency ที่เราเรียกกันสั้นๆว่า TICA นะคะรายการของเราค่ะสามารถติดตามรับฟังและรับชมได้3ช่องทางนะคะช่องทางที่1ค่ะรับฟังค่ะได้ทางวิทยุสราญรม AM 1575 กิโลเฮิรตซ์ค่ะเราออกอากาศทุกๆวันจันทร์ค่ะเวลา 18 น.ถึง 18 น. 30 น.นะคะช่องทางที่2ค่ะสามารถรับชมค่ะได้ทาง Facebook ของ TICA Corporation แล้วก็ Facebook ของสราญรมเรดิโอค่ะช่องทางที่3ค่ะสามารถที่จะรับฟังนะคะได้ทางพอดแคสต์ค่ะไม่ว่าจะเป็น Google Podcast Spotify Podcast หรือว่าจะเป็น Apple Podcast เพียงแค่ค้นหาสถานีที่ชื่อว่า TICA พัฒนาทั่วโลกค่ะท่านก็จะสามารถรับฟังและรับชมเราได้ทุกๆช่องทางเลยนะคะค่ะวันนี้ก็เป็น TICA พัฒนาทั่วโลกตอนที่5นะคะที่เราอยู่ที่ราชอาณาจักรภูฏานค่ะเราเรียกว่าเป็น TICA in Bhutan นะคะก็จะเป็นตอนที่เราได้มีการพูดคุยกับน้องๆอาสาสมัครเพื่อนไทยค่ะที่ได้มีโอกาสในการเดินทางมาปฏิบัติงานที่ราชอาณาจักรภูฏานค่ะซึ่งน้องทั้ง3คนก็จะมาช่วยงานที่สำนักงาน QPO ของราชอาณาจักรภูฏานนะคะจะเป็นใครบ้างนั้นมีความเป็นอยู่อย่างไรเมื่อเดินทางมาถึงก่อนที่จะ สมัครทำหน้าที่เป็นอาสาสมัครนะคะน้องเขาเรียนอะไรเรียนจบอะไรถึงได้มาเป็นอาสาสมัครเพื่อนไทยได้แล้วก็ที่สำคัญค่ะสิ่งที่น้องเขาคาดหวังค่ะว่าอยากจะได้ที่จะเกิดขึ้นในการที่เขามาเป็นอาสาสมัครคืออะไรค่ะขอเชิญติดตามรับชมการสัมภาษณ์ได้เลยค่ะว่าน้องทั้ง3คนชื่ออะไรบ้างนะคะค่ะขอเชิญติดตามรับชมค่ะค่ะขณะนี้นะคะดิฉันนั่งอยู่กับน้องๆอาสาสมัครเพื่อนไทยทั้ง3คนเลยที่มาปฏิบัติงานที่ภูฏานนะคะอยากจะให้น้องๆแนะนำตัวเองก่อนจะเริ่มจากใครดีคุณผู้ชายก่อนค่ะ
ครับสวัสดีครับ ผมชื่อสุกฤษฎ์ ศรีทองครับชื่อเล่นชื่อมะขามครับ
มะขาม
เป็นอาสาสมัครเพื่อนไทย ประจำการอยู่ณประเทศภูฏานประจำเมืองฮาครับ
ค่ะ ค่ะ
ดูแลรับผิดชอบเรื่องของ การจัดการชุมชนและการท่องเที่ยวชุมชนครับ
ค่ะโอ้จัดการชุมชนและท่องเที่ยวชุมชนเนาะค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนงนภัส เขียวมนุเชษฐ์ชื่อเล่นชื่อตาลค่ะ เป็นอาสาสมัครเพื่อนไทยประจำอยู่ที่เมืองทิมพู รับหน้าที่เป็น graphic designer ค่ะ
Graphic designer ค่ะคนที่3ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อณัฐยาพรแสงเพชรค่ะ ชื่อเล่นชื่อพริกไทย ก็เดี๋ยวจะไปทำงานประจำอยู่ที่ตองซาค่ะ ตำแหน่งก็เป็นนักพัฒนาชุมชนแล้วก็การท่องเที่ยวชุมชน ก็จะเป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่นั่นค่ะ
โอ้ทีนี้ก็รู้จักกันละว่าทั้ง3คนชื่ออะไรนามสกุลอะไรแล้วก็ไปปฏิบัติงานตรงที่พื้นที่ไหนของทางภูฏานขออนุญาตคำถามแรกก่อนเลยนะคะว่าทำไมถึงสนใจโครงการอาสาสมัครเพื่อนไทยอะคะ มะขามก่อนเลย
สำหรับผมแล้วผมคิดว่ามันเป็นโอกาสที่ดีในการได้ออกไป เจอโลกภายนอกครับที่ไม่ใช่ประเทศเรา
เขาเรียก ไปแตะขอบฟ้าไหม
ใช่ครับแล้ว โครงการเนี้ยคิดว่ามันตอบโจทย์กับ ส่วนตัวผมคิดว่าเนื่องจากประสบการณ์แล้วก็
อืม
สิ่งที่เราสั่งสมมาเนี่ย คิดว่าน่าจะมีประโยชน์ในการได้ทำตรงนี้แล้วก็การทำตรงนี้ก็มีโอกาสที่เราจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพื่อนำมาปรับใช้ในชีวิตเราเวลาเรากลับไปยังประเทศบ้านเกิดครับ
อืม ค่ะ
อันที่จริงมันเริ่มจากว่าตอนอยากทำงานต่างประเทศมานานแล้วค่ะ
อืม
แล้วพอเห็นว่ามีรับสมัครของอาสาสมัครเพื่อนไทย เห็นว่าเป็นโอกาสอันดีแล้วในสิ่งที่เขาต้องการจากเรา มันเป็นสิ่งที่ตรงกับงานอาสาสมัยมหาลัยพอดีเลยค่ะ
อืม
เลยคิดว่าเราน่าจะเอาประสบการณ์ของเราตรงนี้มาช่วยที่นี่ได้ และภูฏานเป็นประเทศที่ไม่ได้มาง่ายๆเลย เป็นประสบการณ์ที่ถ้ามาได้จะมีค่ามากๆค่ะ
ค่ะค่ะ
ก็สำหรับหนูนะคะ ก็ที่ตัดสินใจมา สมัครที่โครงการนี้ก็เพราะว่าในตำแหน่งอะค่ะนักพัฒนาชุมชนแล้วก็การท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยตรงกับ สิ่งที่เรียนมา คือหนูเรียนเศรษฐศาสตร์พัฒนาค่ะ
อืม
ก็จะใช้เครื่องมือตัวนี้ร่วมกันได้
ค่ะ เศรษฐศาสตร์พัฒนาจากจบจากที่ไหนคะ
จบจากธรรมศาสตร์ค่ะ
ธรรมศาสตร์ของหนูล่ะคะ
ไม่เดินอินเตอร์ค่ะ
ค่ะก็คือจบ graphic design เออไม่ใช่
จริงๆไม่ได้จบดีไซน์ค่ะ คือต้องบอกอย่างนี้ว่าหนูจบสาขาวัฒนธรรมนานาชาติศึกษาและภาษาค่ะ แต่ว่า graphic design เป็นความสามารถส่วนตัวค่ะ เป็นความชอบส่วนตัว
โอ้ มะขามล่ะคะ
ผมจบจากสาขาวิชาบ้านและชุมชนครับมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ
อืม อืม พวกเราสามคนเนี่ยก็ได้เดินทางมาพร้อมกันเนาะในวันเดินทางก็ตกใจมากเลยอยู่ๆก็บอกว่าพี่ครับพี่ครับผมขออนุญาตไปฝากดาบก่อนครับคืออะไรอะคะมะขามช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยสิทำไมต้องมีดาบเดิบอะไรมาด้วยอะ
อ๋อ จริงๆมันคือ อุปกรณ์หรือว่ากิจกรรมที่จะทำยามว่างนะครับในเรื่องของการ
อืม
ฝึกจิตฝึกใจหรือว่าอะไรพวกนี้ครับเวลาที่เราอยู่คนเดียวเนี่ย มันจะช่วยในเรื่องของสุขภาพแล้วก็จิตใจด้วย
อ๋อเหมือนทำสมาธิอย่างงี้ปะ
คือ ใช่มันคือเคนโดครับ
อ๋อทำเคนโดเป็นเคนโดเป็นกีฬาอย่างหนึ่ง
ของญี่ปุ่นใช่ครับแต่ว่าผมไม่ได้เล่นเป็นกีฬาประมาณนั้นผมเล่นแบบเพื่อสุขภาพด้วยแล้วก็เพื่อพัฒนาจิตใจด้วยครับ
อืมพี่ขอย้อนกลับไปนิดนึงค่ะว่าการคัดเลือกเป็นยังไงบ้างคัดเลือกอาสาสมัครอะเข้มข้นไหมพวกหนูรู้สึกยังไงกันบ้างกับการได้รับการคัดเลือกแบบลงสนามแข่งปุ๊บกดใบสมัครต้องทำอะไรไงมันดูวุ่นวายไปไหมการรับสมัครของ TICA เราอะค่ะ เอาใครก่อนอ่ะ
หนูก่อนแล้วกัน
<laughs> แย่งกันตอบแล้วค่ะ
<laughs> หนูก่อนเพราะว่าหนูเป็นผู้สัมภาษณ์คนแรก
อ่าจ้ะ
วันแรกเลยค่ะก็ตื่นเต้นค่ะก็ใช้เวลาประมาณ45นาทีคือเป็นอะไรที่เข้มข้นมาก
อืม
ในนั้นก็มีผู้ทรงมีอาจารย์มีคณะที่รอฟังคำตอบแล้วการสัมภาษณ์ของเรา ก็ค่อนข้างกดดันนะคะตอนนั้น
ค่ะ
ค่ะสำหรับตัวหนู
เป็นเขาเรียกว่าเป็นประเทศที่มีคนสมัครเยอะที่สุดด้วยใช่ไหมคะ
เยอะค่ะ
ใช้เวลาในการสัมภาษณ์นี้รู้สึกจะประมาณเกือบอาทิตย์ได้นะถ้าพี่จำไม่ผิด
อืม3 วัน
มีคนสมัครกี่คนจำได้ไหมคะ
20 กว่า
20 กว่าคนหมายถึงว่าที่ผ่านเข้ารอบสัมภาษณ์20กว่าคนค่ะ
20กว่าคน ค่ะโอ้โหอ่าแล้วหนูเป็นไงบ้างกดดันไหม
ตื่นเต้นคือกดดันด้วยส่วนหนึ่งแต่ว่าก็ตื่นเต้นค่ะ
อืม
มันแต่ว่าส่วนหนึ่งแล้วที่หายตื่นเต้นเพราะว่ามีการไปทำการบ้านมาก่อนเหมือนกันค่ะด้วยการแบบไปดูพวกคลิปของโอกอบไปอ่านโครงการของเว็บไซต์ไทก้าต่างๆเพื่อที่จะได้เอามาตอบคำถามได้แล้วก็เอามาเชื่อมโยงได้
ค่ะ อืม โห นี่เป็นการแอบบอกข้อสอบว่าเอ๊ะเวลาจะตอบมาดูในส่วนของไทก้านะอะไรอย่างนี้
แต่พอมาสัมภาษณ์จริงๆแล้วก็เขาก็ไม่ได้ถามเน้นว่าแบบรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับโอกอบขนาดแต่เขาจะมาถามเรื่องของเขาอยากดู mindset ของผู้สมัครอะค่ะว่ามีแนวคิดอย่างไรหากเจอปัญหาแบบนี้
อื ม
หากเจอเคสนี้เราจะรับมือกับมันยังไงเนาะ
ค่ะ
เราจะทำยังไงบ้าง
อ๋อเป็นการจำลองสถานการณ์ขึ้นมาว่าเอ้ยถ้าเกิดเจอเคสแบบนี้เราจะแก้ปัญหายังไงอะไรต่างๆนานา
แล้วตอนสัมภาษณ์เขาจะเหมือนแบบจะมีความกดดันบางอย่างให้เราแบบรู้สึกตลอดว่าเหมือนเราตัวเล็กนิดเดียวเรารู้สึกกดดัน <laughs> เราจะรู้สึกกดดันมาก
ใช่ เพราะยิ่งเรามาอยู่ในประเทศเนี้ยเนาะเราก็เหมือนตัวเล็กๆคนหนึ่งที่แบบมาทำงานกับชุมชนที่แบบพี่ว่าเป็นชุมชนที่เราไม่คุ้นเคยมาก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าแล้วส่วนมะขามนะคะเป็นไงบ้าง
อ๋อของผมนี่ลุ้นตั้งแต่ตอนสมัครแล้วครับเพราะว่าส่งใบสมัครก่อนหมดเวลาประมาณ3
อ่ะ
นาที
อือหื
แล้วเช้าวันต่อมาเขาส่งเมลมาว่าได้รับเอกสารแล้วรอประกาศผลก็โล่งใจ
อ อ๋อโล่งใจตัดสินใจนานเหรอหรือว่าเพิ่งเห็นไปประกาศของเรา
คือมันมีหลายๆอย่างครับที่ทำให้การสมัครไม่ราบรื่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเตรียมเอกสารก็ดีการสอบก็ดีการหาร้านหรือว่าการเดินทางเนี่ยหลายๆอย่างในการ
อืม อืม
ทำหลายๆอย่างมันค่อนข้างที่จะซับซ้อน
ซับซ้อนมากนิดนึง
ส่วนตอนสัมภาษณ์นี่ ก่อนสัมภาษณ์กดดันครับแต่พอเข้าห้องไปบรรยากาศมันรู้สึกอบอุ่นและเป็นกันเองก็เลยรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ เป็นธรรมชาติ
อ๋อเป็น
ทำไมไม่เหมือน
ครับ
ธรรมชาติ
หนูเลยอะ
<laughs> ทราบว่าทั้งสามคนนี้รู้จักกันมาก่อนหรือเปล่า
สามคนนี้ค่ะ
อ๋อรู้จักกันมาก่อนอ๋อสองของคนนี้รู้จักกันมาก่อนแต่พี่มีความรู้สึกเราทั้งสามคนนี้เคมีเข้ากันเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
จริงปะพี่
โอ้มีแบบเหมือนคลิกกันง่ายมากเลยอะเพราะว่าพอเดินทางมาถึงปุ๊บเนี่ยก็เฮ้ยมีความสนิทสนมกันแบบค่อนข้างที่จะรวดเร็วมากเลยก็เรามีการพอประกาศผลเสร็จแล้วก็มีการไปอบรมด้วยใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างการอบรม
ค่ะ อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นการปลุกจิตสำนึกเหรอหรือว่าสร้างจิตสำนึกในการทำงานร่วมกับชุมชนใครจะเล่าให้เราฟังคะว่ามันปลุกได้จริงหรือเปล่า
ในเรื่องของการอบรมเตรียมความพร้อมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มันจะมีสองส่วน
ค่ะส่วนที่หนึ่ง
ส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของ ทักษะวิชาเฉพาะด้าน
อืม
ซึ่งเราอบรมที่ราชภัฏเชียงใหม่
ค่ะ
ส่วนอีกด้านหนึ่งคือเรื่องของพัฒนาภายในของศูนย์จิตปัญญาศึกษามหาวิทยาลัยมหิดล
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วแต่ละที่ที่มหิดลนะคะไอ้เรื่องจิตสำนึกเนี่ยค่ะมันสามารถสะกิดปลุกกันให้ตื่นได้ไหม
ค่ะ ได้ค่ะเพราะว่า ส่วนตัวตันประทับใจกับการอบรมของจิตปัญญามากๆเพราะว่าเขาจะไม่ได้สอนแค่เรื่องของแบบเราอาจจะคิดภาพของการทำจิตปัญญาเหมือนกันไปทำสมาธิอย่างเดียวหรือเปล่าแบบ
อืม ค่ะ
อยู่กับธรรมชาติซึ่งมีส่วนนั้นอยู่จริงค่ะแต่ว่า ใจความของการอบรมแบบนี้คือการทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้นว่าเราคือใครเรามีจุดเด่นอย่างไรเราสามารถนำความสามารถนี้เรานำอำนาจภายในของเรานำไปใช้กับ
อืม
การทำงานได้อย่างไรบ้างอะค่ะ
โอ้โห
ก็เลยค่อนข้างจะ happy กับการอบรมครั้งนี้เป็นพิเศษ
ค่ะ
มาก
ก็ของหนูหนูรู้สึกว่าคือแต่ละคนเกิดมาแบบว่ามีความตั้งแต่เขาเรียกว่าประสบการณ์นะคะมันสอนให้เราต้องพยายามเข้าใจตัวเองแล้วก็เกิดคำถามอยู่แล้วว่าอย่างนี้คืออะไรอย่างนี้คืออะไรคือมันเกิดคำถามตรงนั้นแล้วก็ในส่วนการอบรมอะค่ะมันเป็นระยะสั้นก็จริงแต่ว่ามันมีบางอย่างที่สามารถตอบคำถามในสิ่งที่เราเคยตั้งคำถามไว้ได้
อืม อืม ตั้งคำถามในใจ
แล้วมันทำให้เราคิดต่อและต่อยอดได้รวมกับทั้งการที่อบรมเนี่ยไม่ได้มีแค่เรามีอาจารย์ที่คอยเป็นที่ปรึกษามีเพื่อนๆที่คอยแชร์กันมันทำให้
อืม
สิ่งเนี้ยค่ะมันเหมือนเป็น community ที่พัฒนาได้เร็วในระยะเวลาสั้นก็เลยรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยค่ะสำหรับการมาทำอาสาหมายถึงว่าการจะรับไปรับตำแหน่งนั้นก็ต้องผ่านการอบรมนั้นเป็นสิ่งที่ดีค่ะ
อืม
ส่วน
แล้ว
ของผมนี่เนื่องจากว่าผมเคยผ่านการอบรมแบบนี้มาก่อนสมัยที่เป็นศูนย์ศึกษาและพัฒนาสันติวิธีนะครับ
ค่ะ
มันก็เลยเป็นการ recheck ตัวเองแล้วทบทวนตัวเองไปด้วย ก็ค่อนข้างที่จะเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าเราจะได้แบบเห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวเองจากภายในมากขึ้น
อืม
อืม
อืมแสดงว่าการอบรมครั้งนี้ถือได้ว่าทำให้เรารู้จักตัวตนของเราเนาะแล้วก็พร้อมเขาเรียกว่าไทก้าติดอาวุธให้ละ
ค่ะ
ทุกคนมีอาวุธติดตัวละพร้อมที่จะออกมาทำงานในประเทศภูฏานนะคะทีนี้ก่อนที่จะมาภูฏานคิดภาพของภูฏานยังไงคะ
ส่วนตัวผมนี่เนื่องจากว่าก่อนสมัครผมไม่มีข้อมูลมาก่อนเลยผมเพิ่งจะมาศึกษาข้อมูลหลังจากที่ว่ารู้ว่าติดสัมภาษณ์นะครับ
อืม ค่ะ
ก็ภาพที่ผมคิดไว้เป็นเมืองที่แบบเมืองแห่งความสุขเนาะมีธรรมชาติแล้วก็
อืม เพราะเขาเป็นเมืองที่บอกว่ามี GNH ความสุขมวลรวมสูงที่สุด
ใช่ครับ มีความเป็นชนบทสูง
ค่ะ
ซึ่ง ผมค่อนข้างชอบนะผมเป็นคนที่ชอบธรรมชาติอยู่แล้วครับ
อืม
ซึ่งพอ
พอมาเจออ่ะพอเจอแล้วเป็นไงบ้าง
มาเจอก็ ประทับใจครับประทับใจหลายๆอย่าง
แค่ลงจากเครื่องมาก็
เสียงจักจั่นครับยาวยันเมืองหลวงเลยครับผม
<laughs> เพราะว่าจากพาโลไปทิมพูนี่65กิโลนี่ก็แบบ
จักจั่นตลอดทางครับ
โอเคค่ะ
เขาพูดตลอดเลยค่ะว่าจักรจั่นดังเขาพูดทั้งทริปเลยค่ะว่าได้เสียงจักรจั่นตลอด
หนูแล้วค่ะ ค่ะ
หนูเห็นด้วยเพราะว่า แต่ของหนูจะต่างกับพี่มะขามตรงที่ว่าหนูได้ไปหาข้อมูลมาล่วงหน้าแล้วว่าที่ภูฏานเป็นยังไงบ้างเป็นประเทศแบบไหนเลยพอจะมีภาพในหัวมีชุดข้อมูลระดับหนึ่งว่า
อืม
จะต้องแบบเป็นเมืองที่มีความสุขแล้วก็ มีความเป็นชนบทเป็นเมืองเล็กๆที่มีเสน่ห์ แต่พอมาเจอจริงๆคือมันมีอะไรมากกว่านั้นเรื่องของสาธารณสุขเรื่องของการดูแลของรัฐบาลเรื่องของความใส่ใจในเรื่องของถนนหนทางต่างๆมัน
อืม
มันดีมันดีไปหมดเลยอะค่ะ
มันเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งเนาะ
มันเป็นเสน่ห์
ที่เราอาจจะเฮ้ยมาเจอแล้วแบบโอ๊ยประทับใจชอบอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ชอบ
ค่ะ
แล้วก็ <laughs> แล้วก็ชอบเรื่องของการใช้ชีวิตของคนที่นี่ที่นี่เขา friendly มากเลยค่ะเพราะว่า วันก่อนพวกหนูไปตามหาตู้ ATM กันเขา
ค่ะ
เราไปถามทางให้กับพี่ผู้ชายคนหนึ่งแล้วพอเราเดินไปถึงจุดที่คนจะมี ATM แล้วมันเสียเขาเดินตามมาหาเราเพื่อบอกว่าขอโทษนะจริงๆเราบอกผิดตรงนั้นอ่ะมัน
ฮะ
ไม่ได้ใช้งานไม่ได้เพราะงั้นต้องไปทางนึงนะเขาเดินตามเรามาเพื่อที่จะมาบอกเราอะค่ะประทับใจตรงนี้มากว่าเขา
มาบอก
friendly มาก
friendly จริงๆค่ะ
friendly มาก
ก็ของหนูก็ตั้งแต่ประกาศสัมภาษณ์ก็รู้แล้วว่าติดถึงสองคนพี่มะขามก็ส่งมาแล้วว่าเออมันจะไม่มีไฟฟ้าใช้หรือว่าซิมการ์ดต้องใช้ของอะไรหนูก็รู้สึกว่ามันจะขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยตอนแรกก็เริ่มเบนไปทางพี่เขาว่าเออมันอาจจะเป็นขนาดนั้นก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ
ก็คิดภาพนั้นไว้บ้างว่าแบบเหมือนเตรียมใจไว้ก่อนว่าถ้ามันมีภาพนั้นเกิดขึ้นเราต้องรับให้ได้แค่นั้นแต่ว่า
เราทำยังไง แล้วพอมาถึงล่ะ
พอมาถึงทุกอย่างครบครันมากกว่าที่หนูคิดเป็นเมืองเมืองหนึ่งค่ะมีทุกอย่างครบสาธารณูปโภค
ค่ะ
โรงพยาบาลทุกอย่างมีระบบอาหารไทยก็มีแล้วก็
ค่ะ
ค่ะค่อนข้าง
คิดว่าปรับตัวได้สบายเนาะ
ดีกว่าที่คิดเพราะว่า
ค่ะ
<laughs> มีความคาดหวังต่อมาส่วนมาก
วันนี้จริงๆแล้ววันนี้คือวันที่ 3เนาะที่เราอยู่ที่ภูฏานกันแล้วก็เราก็น้องๆก็ได้ไปตรวจสุขภาพแล้วเพื่อที่จะไปตรวจยังคะ
ค่ะ อย่า ยังค่ะยัง
ยังค่ะยัง
ยังครับ
ยังเอายังไม่ได้ไปตรวจสุขภาพแต่ว่าได้ไปรายงานตัวกับคนที่จะดูแลเราแล้วก็คือ
เร็วๆนี้อืม
RCSC ใช่ไหมคะค่ะเป็นยังไงบ้างเขาแนะนำอะไรเราบ้างคะการที่จะมาอยู่ที่ภูฏานในฐานะอาสาสมัคร
ค่ะ อืม
ก็ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่า RCSC เป็นหน่วยงานที่ดูแลเรื่องของอาสาสมัครหรือว่าหน่วยงานจากต่างประเทศที่มาทำงานในประเทศเขาเขาจะดูแลทั้งหมดครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เมื่อเราเป็นรายงานตัวเขาเขาจะได้บอกข้อแนะนำเกี่ยวกับสิ่งที่ควรปฏิบัติและสิ่งที่ควรห้ามแล้วก็มีการ สอนเกี่ยวกับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับประเทศของเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารประจำชาติแหล่งท่องเที่ยวหรือแม้แต่
อืม ค่ะ
บทสนทนาประจำวันเช่นการทักทายการสวัสดีการขอบคุณอะไรประมาณนี้ครับ
อืมอันนี้คือเป็นเบื้องต้นที่เขาสอน
ใช่ครับ
ค่ะมีอะไรนอกเหนือจากที่มะขามบอกไหม
ก็จะมีเรื่องของเครื่องแต่งกายแล้วก็ข้อห้ามที่ไม่ควรทำอย่างเช่นไม่ควรจะไปลบหลู่สถานทางศาสนาไม่ควรจะไปล้อเลียนควรจะมีความเคารพแล้วก็เวลาจะไปในสถานที่สำคัญต้องแต่งกายอย่างไรต้องไม่สวมหมวกเวลาไปวัดไม่ใส่รองเท้าแตะ
อืม ใช่
เป็นการเคารพค่ะ
ก็ในส่วนของหนูที่เพิ่มเข้ามาก็คือ ที่ไปหาเมื่อกี้ค่ะก็จะเป็น introduction เฉยๆแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะจัดเต็มให้หนูพวกหนูกันในการไปมี
ค่ะ
city tour
อ๋อมี
เขาก็จะพาไปทุกที่ในทิมพูค่ะ
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในกระบวนการในการที่เขาดูแลอาสาสมัครเนาะพอหลั่งจากที่มาถึงแล้วมาก็เหมือนกับมาพบเจ้าที่นี่แหละใครเป็นคนดูแลเราก็ให้มารู้จักมาคุ้นกันเวลามีปัญหาจะติดต่อกันแบบไหนก็จะคล้ายๆกับที่
ใช อืม
TICA เราอะค่ะเวลาเราทำงานเนี่ยรับอาสาสมัครจากต่างชาติมาเราก็จะทำแบบนี้เหมือนกันก็จะมีการ orientation ที่ TICA ว่าเออมาถึงแล้วคุณต้องทำอะไรยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็มีการอบรมเหมือนกันแล้วก็พอเขาจะกลับเนี่ยก็อาจจะมีการให้ส่งรายงานของพวกเราก็ต้องมีส่งรายงานให้ TICA ด้วยใช่ไหมคะ
มีค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะมีกำหนดยังไงให้ทุกๆกี่วันคะกี่วันเอาไตรมาสนึกว่า
ไตรมาสครับ
ไต
ทุกวัน
ไตรมาสค่ะ
รมาส
ไปทำทุกๆไตรมาสเลยใช่ไหมคะแล้วก็รายงานว่าเราทำอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ย
ค่ะ ตามแผนที่เคยส่งมาให้ก่อนหน้าไหมอย่างเงี้ยค่ะเป็นติดตามประเมินผลปกติ
อืม3 วันที่มาอยู่นี้อยากจะบอกอะไรกับทาง TICA บ้างไหม
ก็อยากจะขอบคุณ
ไทก้านะไทก้านะ
<laughs> อยากจะขอบคุณทาง TICA ที่ให้โอกาสพวกหนูได้มาทำงานที่นี่ค่ะได้โอกาสให้มาทำงานอาสาแล้วมาเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพราะว่าเท่าที่ทราบมาค่ะ TICA เขาอยากจะให้อาสาเองได้มาเติบโตแล้วก็มาเรียนรู้ที่นี่ด้วยเหมือนกันไม่ได้เอาคนที่แบบว่าเก่งอยู่แล้วหรือว่าเชี่ยวชาญโดยเฉพาะมาแต่เขาต้องการคนที่พร้อมจะเรียนรู้ไปกับที่นี่แล้วก็เอานำประโยชน์ให้กับเขาช่วยร่วมมือกันช่วยเหลือกันไปด้วยกันนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะแล้วที่สำคัญก็จะได้กลายเป็นประโยชน์ของเราในอนาคตด้วยหลังจากที่เหมือนกับว่าเรามาเติบโตที่นี่ไปพร้อมๆกับการทำงานโครงการร่วมกันค่ะ ของเราล่ะคะ
ครับ ก็จริงๆก็อยากขอบคุณครับแล้วก็จะพยายามทำให้เต็มที่ครับตามแผนที่วางไว้แม้ว่ามันจะมีหลายอย่างที่มันอาจจะไม่เอื้อแต่ก็ทุกปัญหามีทางออกเสมอครับ
อืมอันนี้คำพูดเขาดีมากค่ะ
พูดดีค่ะ
เขามีความเป็นติสในตัวเองสูงมากเลยชอบค่ะ
มากมากค่ะ
ใช่ค่ะ ก็อยากขอบคุณค่ะที่มีโครงการนี้ขึ้นมาหนูรู้สึกว่าเป็นโครงการที่น้อยๆมากที่จะได้เห็นการที่เขาส่งเสริมเยาวชนแล้วก็มีการ ให้ทุนลงทุนถึงขั้นแบบว่าให้ไปพัฒนาในต่างประเทศแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะถือว่าเป็นการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ที่ดีมากๆค่ะ
อืม ค่ะ อันนี้ก็เป็นแค่3วันแรกนะคะที่น้องๆมาอยู่ก็ยังไม่ได้มีการลงมือในการทำงานเนาะแต่ว่าพี่ว่าความโชคดีก็คือเราได้เข้ามาฟังบรีฟกับ
อืม
RCSC รวมทั้งได้มาเห็นภาพของการทำโครงการ OGOP ของเราว่าได้ทำไปถึงไหนแล้วแล้วก็ step ต่อไปที่เราต้องทำอะไรยังไง ซึ่งอันนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นเอง ยังมีหนทางอีกยาวไกลที่เราต้องติดตามพัฒนาการของการทำงานของน้องๆทั้ง3คนนะคะว่าหลังจากนี้ไปแล้วเนี่ยน้องจะ
อืม
มีผลงานอะไรมานำเสนอให้ทุกๆท่านได้รับทราบบ้างก็ยังไงก็ฝากด้วยนะคะอาจจะส่งมาให้เราแล้วก็เราจะได้ รายงานเนาะเราเรียกว่ารายงานให้กับทุกๆท่านทราบผ่านทางเพจ Facebook ของ TICA เราอะนะคะว่ามาทำงานแล้วเป็นยังไงอะไรของเราต้องมีการมาประเมินสลอยใช่ไหมคะเขาเรียกว่าอะไรอะ
SROI ค่ะ <laughs> ค่ะ
<laughs> พี่ชอบเรียกว่าสลอย เป็นการประเมินว่าในการทำงานของเราเนี่ยมันมีประสิทธิภาพประสิทธิผลมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
ใช่ ค่ะก็คือโครงการที่เราทำร่วมกับภูฏานนะคะดำเนินการมาประมาณ8 ปีแล้วค่ะคือการที่เราจะ
อืม
จุดนี้ก็เป็น point ที่สำคัญที่เราจะต้องดูว่าสิ่งที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยมีการติดตามผลว่าเป็นยังไงบ้างแล้ว
อืม
ถ้ามันเกิดเหตุการณ์มันมีสิ่งไหนเกิดขึ้นมีสิ่งไหนที่พัฒนาแล้วสิ่งไหนที่ยังไม่พัฒนาเราก็สามารถใช้เครื่องมือนี้ในการตอบสิ่งนี้ได้ค่ะ
อ๋อ ส่วนของเราก็ส่วนน้องก็พี่ก็จะคอยติดตามการดีไซน์แบรนด์ต่างๆอะนะคะว่าแบบมันจะมีอะไรออกมาใหม่ๆบ้างไหมแล้วก็ ผลิตภัณฑ์ที่ออกมามีอะไรที่จะนำมาสู่ตลาดซึ่งเราก็ต้องเป็นคนออกแบบช่วยกับเขาด้วยถูกไหมคะ
ค่ะ
ค่ะส่วนนี้ก็อยู่ถ้าเกิดไปอยู่เมืองฮา
ก็จะเป็นเรื่องของการติดตามและประเมินผลเหมือนกันครับแต่อาจจะไม่ได้ใช้แค่
อืม
SROI อาจจะเป็นเรื่องของการเก็บข้อมูลเป็นหลักเน้นการ
อืม
เหมือนกับว่าแบบไม่เป็นทางการนะครับ การสัมภาษณ์แบบไม่มี เหมือนกับว่าเราไม่ได้จัดเวทีประชุมไงครับ เราต้องการสร้างปฏิสัมพันธ์แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนในการเก็บข้อมูล
อืม
แล้วก็พยายามที่จะ ถามความเห็นเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงในชุมชนต่อทั้งต่อเรื่องของศาสนาวิถีชีวิตความเชื่อ
อืม
อะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ที่เป็นการท่องเที่ยวในชุมชน
ค่ะ
ครับ
แล้วเราจะได้มาประเมินกันต่อไปเนาะว่า6เดือนต่อไปข้างหน้าน้องๆจะเติบโตกันมากขึ้นขนาดไหนเมื่อผ่านไป1ปีครบกำหนดของการปฏิบัติงานแล้วจะมีความคิดเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนนะคะยังไงก็จะให้กลับมาดูเทปนี้ไงว่าเอ๊ะเราตอนมาเราดูใสๆเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยแล้วพอนานๆไปเราทำงานแล้วเรามีความแกร่งในเรื่องไหนเพิ่มขึ้นมากบ้างเพิ่มขึ้นบ้างนะคะวันนี้ต้องขอบคุณน้องๆทั้ง3คนมากๆเลยที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเรานะคะแล้วก็มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้กับ น้องๆบางคนที่อาจจะยังลังเลว่าเอ๊ะจะสมัครดีไหมหรือเอ๊ะมาแล้วมันจะเป็นยังไงอ่ะอยากให้เชิญชวนนิดนึงค่ะว่า มาแล้วจะดีไหมหรือว่าควรจะสมัครโครงการนี้หรือเปล่าใครจะเริ่มก่อนดีเอาพี่มาขา
เอ่อ
ช่วยๆกันเลยดีกว่าเนาะ
มาเลยคนแรก
ส่วนตัวผมมองว่าถ้าใจเราอยากมาเราก็ก้าวเท้ามาแล้วครึ่งหนึ่งแล้วครับ
โอ้โห
เหลือแค่เราสมัครครับ
เหลือแค่คลิกให้มันทันเวลาอย่าให้เป็น3นาทีสุดท้ายแล้วก็มาลุ้นว่าเอ๊ะไทก้าจะได้รับใบสมัครหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
เห็นไหมต้องตัดสินใจเนิ่นๆนะคะค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนเขาว่าลองสมัครดูก่อนเพราะว่ามันเป็นโอกาสที่ดีจริงๆถ้าเกิดได้มาทำ อย่างนั้นเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะแบบผิดพลาดอะไรคือลองดูก่อนเพราะตอนที่หนูสมัครเองหนูก็ไม่ได้คาดหวังเหมือนกันว่าจะติดแต่ว่า
อืม
ถ้าเกิดว่าเราได้เริ่มทำดูก่อนมันอาจจะได้ผลที่ดีก็ได้
ใช่
ให้ลอง
อ่ะ
ค่ะ
ก็อยากฝากไว้ว่าโอกาสนี้เป็นโอกาสที่ยากมากนะคะ
พริกไทย
ในแง่ของประสบการณ์ที่จะได้ใน1ปีพร้อมกับการทำงานในรูปแบบนี้ก็อยากให้ มาสมัครกันเยอะๆค่ะ
นี่ จริงๆเราต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ของน้องๆทุกๆคนเลยนะคะที่เชื่อมั่นในการทำงานของไทก้านะคะที่ปล่อยให้น้องๆเนี่ยได้ออกมาเผชิญโลกกว้างกันทั้ง3คนเลยแล้วก็ขอบคุณที่ทุกๆคนเนี่ยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยช่วยส่งกำลังใจมาให้การทำงานของน้องๆด้วยนะคะว่าหนทางข้างหน้าเนี่ยมันทุกทำงานทุกอย่างเนาะมันก็ต้องมีขวากหนามแล้วก็การทำงานของเราเนี่ยมันจะต้องมีการพัฒนามากขึ้นไปอย่างไรบ้างแล้วก็ หลังจากนี้ไปอีก1ปีเราจะมาดูว่าน้องๆจะเติบโตในแนวในเรื่องของความคิดความอ่านกันไปมากน้อยแค่ไหนนะคะค่ะวันนี้ต้องขอบคุณน้องๆทั้ง3คนมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นการสัมภาษณ์น้องอาสาสมัครเพื่อนไทยป้ายแดงนะคะ3คนก็มีคนแรกก็คือน้องมะขามเนาะเป็นผู้ชายคนเดียวคนที่2ก็คือน้องพริกไทยและคนที่3คือน้องตาลนะคะทั้ง3คนก็มีที่มาที่ไปที่แตกต่างกันแต่ทั้ง3คนมีใจเดียวกันก็คือมีใจอยากจะเป็นอาสาสมัครเพื่อนไทยที่ประเทศที่ราชอาณาจักรภูฏานสิ่งหนึ่งที่พี่ยุเห็นถึงการเขาเรียกว่าทั้ง3คนเนี่ยมีบุคลิกที่ เขาเรียกว่าเป็นการเติมเต็มกันและกันนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือเหมือนกับทั้ง3คนเนี่ยเขาเรียกว่าคลิกกันได้เร็วมากเลยแล้วก็ในการทำงานที่ราชอาณาจักรภูฏานนะคะ อยากจะให้ทุกท่านได้ติดตามกันนะคะว่าน้องๆเมื่อมาอยู่1ปีแล้วเนี่ย จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะคะ เพราะวันที่เราสัมภาษณ์นั้นน่ะน้องเขาเพิ่งมาถึงภูฏานได้แค่ 3 วันเอง มาถึงพร้อมกับคณะของทางไทก้าเราอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเลยไม่กล้าถามไปลงในรายละเอียดว่าต้องทำอะไรอะไรยังไง เดี๋ยวรอให้ครบ 1 ปีก่อนแล้วไทก้าพัฒนาทั่วโลกจะติดตามดูว่าพัฒนาการในการทำงานของน้องทั้ง 3 คนเป็นยังไงบ้างนะคะค่ะ วันนี้ค่ะไทก้าพัฒนาทั่วโลกเวลาของเราคงต้องหมดลงแล้วนะคะ ติดตามรับชมรายการของเราที่ 3 ช่องทางนะคะ ช่องทางที่ 1 ก็คือ สามารถรับฟังได้ทางวิทยุสราญรม AM 1575 กิโลเฮิรตซ์ค่ะ ช่องทางที่ 2 ค่ะ ทางพอดแคสต์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Google Podcast Spotify Podcast หรือว่าจะเป็น Apple Podcast เพียงแค่ค้นหาสถานีชื่อว่าไทก้าพัฒนาทั่วโลกนะคะ ช่องทางที่ 3 ค่ะ ท่านสามารถติดตามรับชมค่ะ ได้ทาง Facebook ของไทก้าคอร์ปอเรชั่นแล้วก็ Facebook ของสราญรมเรดิโอค่ะ ทั้ง 3 ช่องทางสามารถรับฟังและรับชมได้ทุกๆ ตอนที่ออกในไทก้าพัฒนาทั่วโลกนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ ดิฉันยุวดีเมฆสุวิทย์ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ